สวัสดีครับ ฟอร์ดครับ ภาณุพงษ์แก้วเศรษฐโฮง นักศึกษาชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่นครับ ซึ่งปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ด้านพัฒนาสังคมบำเพ็ญประโยชน์และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนครับผมมีความปิติเป็นอย่างมากเลยครับในการได้รับรางวัล ซึ่งเป็นรางวัลพระราชทานนะครับจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับในเรื่องของรางวัลนะครับการพัฒนาเด็กและเยาวชนเป็นเรื่องที่สำคัญครับเพราะว่าตนเองนั้นได้รับหน้าที่การเป็นสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่น ประธานสภาเด็กและเยาวชนนะครับย่อมส่งส่งเสริมในด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนในศักยภาพทางด้านต่างๆนะครับในในเรื่องลดละบุหรี่หรือว่าเรื่องป้องกันเอดส์อนามัยเจริญพันธุ์นะครับและการส่งเสริมให้เด็กทุกคนนะครับได้มีส่วนร่วมกับสังคมมากยิ่งขึ้นผมอยากจะฝากนะครับสำหรับน้องๆทุกๆคนนะครับให้ร่วมกันเป็นจิตอาสาทุกๆคนนะครับเพราะบางสิ่งบางอย่างออกมาด้วยใจนะครับเราจะได้ผลตอบแทนมากที่สุดมากกว่ากำลังกายที่เราออกไปด้วยซ้ำนะครับ หลายคนนะครับอาจจะมองว่ารางวัลเนี่ยทำไมเด็กทุกคนถึงอยากได้รางวัล รางวัลเป็นเครื่องการันตีอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เรานั้นมีด้านที่ถนัด แต่ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่มีรางวัลจะไม่มีด้านที่ถนัดนะครับ อยากให้ทุกคนทำงานด้วยใจนะครับทำงานอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล ทุกคนก็จะได้มีกิจกรรมนะครับทำให้เราทำงานเป็นนะครับ หลายคนได้พูดไว้แล้วนะครับ ก็ขอให้ ทุกคนนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีกับสังคมและเป็นผู้นำที่ดีต่อไปครับ